มาต้องใส่ใจหลายอย่าง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เลือกกินของไทยให้หลากหลายเพื่ออาหารไทยได้มั่นคงเราทุกคนจงช่วยกัน
ผักที่กินกับเลือดแปลงพี่น้อง
อย่างช้าๆเพื่อพัฒนาเกษตรไทยยั่งยื
เป็นงู เป็นผักปลอดสาร
นเพื่อความมั่นคงทางอาหารอยู่แบบพื้นบ้านแบบไทยๆกินอยู่คือ
ผักติ้ว เป็นผักที่มีวิตามินซีสูงนะพี่น้อง ยอดอ่อนอร่อยมากเปรี้ยวๆเอาไปยำก็ได้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกินอยู่คือ รายการที่ใช้อาหารหนึ่งจานเปลี่ยนแปลงโลกได้ทั้งใบค่ะ โบเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปอ่านแฟนเพจของกินอยู่คือ แล้วก็มีแฟนรายการเนี่ยเขียนมาถามค่ะว่า
กินอยู่คือพี่น้อง
อยากจะทำอาหารที่ทำได้ง่าย ๆ ไม่ยากมากนัก แล้วก็จะได้เอาไปรับประทานที่ทำงานได้ค่ะ
ส้มไข่ กระเทียมลูกโดด
วันนี้ค่ะโบก็เลยจะชวนคุณผู้ชมเข้าครัวทำอาหารจานด่วนแบบไทยๆ และที่สำคัญที่สุดต้องเร็วแล้วก็ง่ายค่ะ โบก็เลยเลือก ข้าวผัดน้ำพริก
โอ้
แล้วก็วันนี้เป็นน้ำพริกกะปิค่ะ
ยอดเนี่ย
เพราะโบเชื่อเลยว่าน้ำพริกกะปิเนี่ยเป็นอาหารติดบ้านของ หลายๆครอบครัว คือเรากะว่าเราจะใช้ของเหลือจากมื้อเย็นเนี่ยค่ะ ว่ามีอะไรแล้วก็เตรียมได้ พอเช้ามาเนี่ยก็จับผัดอย่างเดียวเลยไม่ต้องคิดมาก
กระเทียมพี่น้องกระเทียม ลดความดันพี่น้อง
ใส่น้ำมันพอประมาณ
พอดีพี่แมวเขาทำ
น้ำพริกเนี่ยค่ะชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ใส่มากใส่น้อยตามชอบใจได้โบจะเอาน้ำพริกลงไปผัดกับน้ำมันให้หอมก่อน
ส้มไข่ไว้ ซื้อปลาไว้เมื่อซื้อปลามามีไข่ปลามีไข่ คนทำไม่ได้กินคนกินไม่ทำพี่น้อง
ก็ระวังกระเด็นนิดนึงเพราะว่าน้ำพริกกะปิเนี่ยมันก็มีน้ำเยอะ